สวัสดีค่ะ มาติดตามต่อในเรื่องของการทบทวนคัมภีร์ฉันทศาสตร์ในเรื่องของลักษณะของไข้กันนะคะ ในช่วงที่สองเราจะพูดถึงกลุ่มของไข้เอกโทษ ไข้ทุวันโทษนะคะ และในกลุ่มเรื่องของไข้ตรีโทษด้วย จะมีภาพประกอบแบบนี้นะคะ อ่า เพราะบอกว่าจำกันยากเหลือเกิน จำกันยังไงดี ถ้าไข้เอกโทษเนี่ยจะมีอยู่สามลักษณะนะคะ จะเป็นไข้กำเดาสมุฏฐาน ไข้เสมหะสมุฏฐาน และไข้โลหิตสมุฏฐานนะคะ เป็นลักษณะของโทษของกำเดา เสมหะ โลหิตนะคะ จำไว้ให้ได้ก่อนว่าถ้าไข้เอกโทษในคัมภีร์ฉันทศาสตร์จะมีกำเดา เสมหะ โลหิต ตรงนี้นะ กำเดา เสมหะ โลหิตนะคะ ถ้ากำเดาสมุฏฐานก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนนะ ความร้อน เพราะฉะนั้นพอร้อนเสร็จปุ๊บอ่ะ มันระส่ำระสายเนาะ จิตใจก็จะฟุ้งซ่าน ปวดหัว คลุ้มคลั่ง ตัวร้อนจัด ในตาเหลืองนะคะ แต่ปัสสาวะแดง ปากขม น้ำลายแห้ง ผิวแห้ง แตกระแหง อันนี้คือร้อนมากนะคะ อ่า ผิวหน้าแดง ตัวเหลือง กลางคืนนอนไม่หลับ เวลาไข้จับจิตใจมักเคลิ้มหลงไหล ให้น้ำตาไหลนะคะ นี่คือเป็นลักษณะของไข้เอกโทษที่เป็นกำเดาสมุฏฐานนะคะ อ่า ในตาเหลือง ปัสสาวะแดง ในตาเหลือง ปัสสาวะแดง ผิวหน้าแดง ตัวเหลือง กลางคืนนอนไม่หลับ ปากขม นะ ปากขม เวลาจับจิตใจมักเคลิ้มหลงไหลน้ำตาไหล ส่วนสองเสมหะสมุฏฐานนะคะ ก็ไปโซนที่มีลักษณะของไปทางขาวๆ หนาวๆ อ่า หนาวมาก ขนลุกชัน จุกในอก แสยงขน แต่กี้กำเดาปากขมนะ เสมหะสมุฏฐาน ปากหวาน ฝ่ามือฝ่าเท้าขาว อุจจาระปัสสาวะก็ขาว อาเจียนและเบื่อเหม็นอาหาร จับสถานหนาว เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆจะตรงกันข้ามกับกำเดาสมุฏฐานเลยเนาะ อ่า เสมหะสมุฏฐาน ปากหวาน หนาว อุจจาระปัสสาวะขาว ฝ่ามือฝ่าเท้าขาวตรงนี้นะคะ ขาว อาเจียน เบื่อเหม็นอาหาร ส่วนโลหิตสมุฏฐานนี่ก็มีความร้อนเข้ามาเจือนะ อยู่ในโลหิตนะ โลหิตสมุฏฐาน เป็นไข้เพื่อโลหิตนะ กระทำโทษ ความร้อนไปปิดตะไปกระทำโทษที่โลหิต เป็นไข้เพื่อโลหิต เพราะฉะนั้นตัวก็จะร้อน ปวดหัว กระหายน้ำด้วย เจ็บตามเนื้อตามตัว ปัสสาวะเหลือง ผิวตัวแดง ตรงกันข้ามกับกำเดาสมุฏฐานนะ ดูคล้ายๆกัน กำเดาสมุฏฐานเนี่ย ปัสสาวะแดงนะ อ่า ผิวเหลือง แต่ว่าโลหิตสมุฏฐานเนี่ย เนื่องจากเป็นไข้เพื่อโลหิต โลหิตร้อน ร้อน ผิวตัวก็จะแดง ปัสสาวะก็จะเหลืองนะ ฟันแห้ง ลิ้นคางแข็ง ปากแห้ง น้ำลายเหนียว เพราะฉะนั้นไข้เอกโทษจะมีกำเดา มีกำเดา เสมหะ โลหิตนะคะ กำเดา ปัสสาวะแดง ปากขม หน้าตาเหลือง ตัวเหลืองนะอ่าผิวหน้าแดงนะคะ กลางคืนนอนไม่หลับอ่าเวลาจับจิตใจมักเคลิ้มเสมหะสมุฏฐานหนาว ขนลุก ฝ่ามือฝ่าเท้าขาว อุจจาระปัสสาวะขาว เหม็นเบื่ออาหาร จับสถานหนาว โลหิตเป็นไข้เพื่อโลหิต ผิวเนื้อก็จะต้องแดง ผิวตัวจะแดง แต่ปัสสาวะเหลือง เจ็บตามเนื้อตามตัว ฟันแห้ง ลิ้นคางแข็ง ปากแห้ง น้ำลายเหนียวนะคะ อ่า อันต่อไปนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ไข้ทุวันโทษ อ่า ทุวันโทษ ตะกี้ อ่า เราจำเป็นกำเดาเสมหะโลหิตแล้วใช่ไหมคะ แต่เวลาเราเขียน เขาจะมีชื่อไข้ทุวันโทษ ลมกำเดา ไข้ทุวันโทษกำเดาเสมหะ ไข้ทุวันโทษ ลมเสมหะ และไข้ทุวันโทษกำเดาและโลหิต ตัวนำหน้า จำให้เหมือนหนังสือเวลาไปสอบเนาะ ลมกำเดา ก็เลยเขียนเป็นชาร์ตนี้ว่ากำเดา ลม เสมหะ โลหิต เพราะว่าจะมีข้างหน้าเนี่ยที่เป็นตัวนำหน้าของทุวันโทษจะมีลมกับกำเดาเนาะ อ่า ก็เลยตั้งเป็นกำเดา ลม เสมหะ โลหิตนะคะ อ่า ถ้าไข้ทุวันโทษ อ่า ลมกำเดา อ่า ไข้ทุวันโทษ ลมกำเดา ก็คือเนี่ยลม ลูกศรชี้มากำเดา ลม ไข้ทุวันโทษ ลม เสมหะ ไข้ทุวันโทษ กำเดา เสมหะ เนี่ยค่ะ กำเดา มาเสมหะ ลูกศรก็โค้งมาเนาะ แล้วก็กำเดา มาโลหิต เราก็จะได้อย่างน้อยเราจำหลักคือจำชื่อเขาให้ได้ก่อน ว่าไข้ทุวันโทษมีสี่อย่างอะไรบ้าง ลมกำเดา ลมเสมหะ ลมมากำเดา ลมมาเสมหะ กำเดามาเสมหะ แล้วก็กำเดาโลหิต เขียนเนี่ยค่ะเหมือนกัน ให้จำแพทเทิร์นนี้ไว้กำเดาลมเสมหะโลหิต เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้จำเหมือนกับไข้ตรีโทษตรงนี้ กำเดาลมเสมหะโลหิต เขียน สองสาม ครั้งก็จำได้ละเนาะ อ่า บางทีเราท่องเป็นแก๊กเนี่ย แล้วมันเยอะอ่ะ อ่า คัมภีร์นู้นก็มีแก๊ก คัมภีร์นี้ก็มีแก๊ก ก็จำเป็นภาพไปก็ง่ายดีนะคะ ถ้าเป็นลมกำเดาเกิดอะไรขึ้น ทุวันโทษลมกำเดาแสดงว่ามีสองอย่างกระทำโทษนะ ถ้าลมกำเดาจะจับหนาวสถานตัวร้อนจัดนะ กำเดาเนี่ยเขาจะร้อน ตัวร้อนจัด จิตใจละสัมละสาย วิงเวียน เหงื่อตกนะ ปวดหัวมาก นี้เป็นลักษณะของลมกำเดา จับหนาวตัวร้อนจัด กายน้ำ เหงื่อตก จิตใจระส่ำระสายวิงเวียน ปวดหัวมาก นี่เป็นลักษณะของลมกำเดา ถ้ากำเดาเสมหะล่ะ ทวนโทษกำเดาเสมหะ ก็หนาวสะท้าน เสมหะนี่เขาหนาว หนาวสะท้าน แสยงขน เสมหะจะเกี่ยวกับขนเนาะ เหมือนที่เสมหะ อ่า เสมหะสมุฏฐานน่ะจะเป็นลักษณะของ แสยงขนขนลุก จุกแน่นในอกเห็นไหมเสมหะจะมีลักษณะเหมือนมีเสมหะในอกหายใจขัดไม่สะดวกมีเหงื่อตกนะเพราะมีกำเดาปวดหัวตัวร้อนเป็นโทษของกำเดาและเสมหะนะคะอ่ากำเดาเสมหะแสยงขนจุกแน่นในอกปวดหัวตัวร้อนแต่ถ้าทุวันโทษลมและเสมหะนะเมื่อมีอาการหนาวละนะต่อมาก็ร้อนลมเนี่ยเขาจะแปรปรวน อาการของลมเนี่ยจะแปรไปแปรมาเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนร้อนเดี๋ยวหนาวหนาวส่วนเสมหะเป็นยังไงเหงื่อไหล ไม่ยอมกินอาหารเบื่ออาหารเนี่ยจะเป็นลักษณะของเสมหะเลย เหงื่อไหลอ่าไม่ยอมกินอาหารปวดหัวในตามัวคำว่าในตามัวเราเจออยู่ในทุวันโทษลมและเสมหะนะคะลมและเสมหะอาจจะทำให้ในตามัวมันเกิดการติดขัดนะของเสมหะนะของเหลวที่ไหลในร่างกายไหลไม่สะดวกอ่าในตามัวได้ลมเสมหะนะคะอันต่อไปทุวันโทษกำเดาโลหิตมีอาการนอนไม่หลับตอนกลางคืนนะพอหลับตาก็จะเพ้อปวดหัวมากจิตใจกระวนกระวายร้อนในกระหายน้ำเบื่ออาหารไม่ยอมกิน กำเดาโลหิตนี่คือร้อนทั้งคู่เลยเนาะอ่าร้อนทั้งคู่นอนไม่หลับละแบบนี้นอนไม่ได้เลย หลับตาก็เหมือนคนเพ้อปวดหัวมากจิตใจก็กระวนกระวายร้อนในกระหายน้ำจนแบบมันร้อนจนไม่อยากกินอะไรเบื่ออาหารไม่ยอมกินอะไรเหมือนที่เราอยู่หน้าร้อนๆอากาศร้อนมันก็จะเบื่ออาหารได้เหมือนกันนะคะแล้วก็แต่เรื่องของลมเสมหะก็จะมีอาการไม่ยอมกินอาหารเหมือนกันนะเพราะนั้นก็ในไข้ทุวันโทษก็จะมีเรื่องของระวางตำแหน่งไว้ว่ากำเดาลมเสมหะและดีมีอยู่สี่อย่างนะคะมีทุวันโทษลมกำเดาทุวันโทษลมเสมหะทุวันโทษกำเดาเสมหะทุวันโทษกำเดาโลหิตนะถ้าบอกทุวันโทษลมเสมหะเป็นยังไงอ๋อลมเสมหะก็มีหนาวหนาวร้อนร้อนนะแล้วก็หนาวหนาวร้อนร้อนแล้วก็ในตามัวนะอ้าวแล้วทุวันโทษลมกำเดาล่ะอ่าถ้าลมกำเดาเป็นยังไง ก็หนาวสะท้านตัวร้อนจัดเหงื่อตกจิตใจระส่ำระสายปวดหัวมากถ้าทวนโทษกำเดาเสมหะล่ะกำเดาเสมหะเป็นยังไงหนาวสะท้านมีแสยงขนแล้วก็จุกแน่นในอกนะมันทำให้กำเดาไฟมันเผาจนเสมหะ ของเหลวในปอดมันข้นมันงวดจนมันจุกอยู่ในอกนะก็ลักษณะหายใจขัดไม่สะดวกนี่คือกำเดาเสมหะ และกำเดาโลหิตล่ะร้อนทั้งคู่เลยนี่ปวดหัวมากร้อนในกระหายน้ำจิตใจกระวนกระวายนอนไม่หลับเบื่ออาหารไม่ยอมกินนี่คือเป็นลักษณะของไข้ทุวันโทษนะคะ ส่วนใกล้ไข้ตรีโทษตำแหน่งวางเหมือนกันเลยกำเดาลมเสมหะโลหิตมีอยู่สามประการนะถ้าดูตามลูกศรเริ่มจากกำเดาก่อนกำเดาไปโลหิตกลับมาที่ลมกำเดาโลหิตลม แล้วก็มาที่เสมหะกำเดาลมแล้วก็มาที่โลหิตเสมหะกำเดา นะโลหิตเสมหะกำเดาครบละสามอย่างนะคะอ่าถ้าวาดรูปอย่างนี้เหมือนเดิมเลยเราเริ่มตั้งแต่กำเดาสีแดงลูกศรสีแดงไปโลหิตแล้วก็มาลมกำเดาโลหิตลมเป็นอันหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็มาเสมหะมากำเดาแล้วก็มาลม นะสังเกตมันจะลงท้ายด้วยลมเนี่ยสองตัวแล้วก็ไปที่ โลหิตเสมหะแล้วก็กำเดาอีกหนึ่งตัวอ่าดูตัวแรกอ่าตรีโทษเสมหะกำเดาลมเสมหะกำเดาลมเนี่ยเจ็บ ตามข้อทั่วทั้งลำตัวเสมหะก่อนอาการเสมหะเสมหะเนี่ยก็มันไปกระทำโทษที่เสมหะ อ่าก่อนกระทำโทษยังไงทำให้เสมหะมันข้นมันงวดนะมีทั้งลมทั้งลมก็ติดขัดกำเดาก็ร้อนแห้งทำให้บริเวณของเหลวบริเวณข้อต่อต่างๆเนี่ยมันก็งวดเข้านึกถึงน้ำในข้อกระดูกต่างๆมันแห้งมันงวดเกิดการเคลื่อนไหวได้ดีไหมก็เคลื่อนไหวได้ไม่ดีก็เกิดอาการเจ็บตามข้อทั่วทั้งลำตัว เหงื่อไหลโซมทั้งตัวง่วงนอนมากกระหายน้ำจิตใจละสับละสาย แต่ถ้าตรีโทษกำเดากำเดาขึ้นก่อนนะคะโลหิตแล้วก็มาลมอันนี้ร้อนไม่ร้อนปวดเมื่อยไหมปวดเมื่อยแต่เมื่อยแบบร้อนๆอ่ะปวดหัวมากที่สุดแล้วจะวิงเวียนจะมีอาการวิงเวียนหนาวสะท้านไม่ค่อยรู้สึกตัวเหม็นอาหารเบื่ออาหารเชื่อมซึมลักษณะเชื่อมซึมนะเชื่อมซึมมันร้อนจนแบบกระจายไปทั่วร่างกายและง่วงนอนเชื่อมซึมนี่เป็นการร้อนทางโลหิตเชื่อมซึมเนี่ยนะร้อนทางโลหิตนะทำให้ง่วงนอนส่วนตรีโทษโลหิตเสมหะกำเดา โลหิตมาละโอ้ยเลือดร้อนมันเร่าร้อนโลหิตเนี่ยเร่าร้อนแถมไม่พอมีอาเจียนด้วยอ่ามีอาเจียนอันนี้จะเหงื่อตกหน้าเหลืองอาเจียนเหลืองนะอ่ามีโลหิตในตาแดงจัดนะคะอันนี้จะมีอาการเร่าร้อนกระหายน้ำกลางคืนหลับไม่สนิทจิตใจละสัมละสายเหงื่อตกหน้าเหลืองอาเจียนเหลืองมีโลหิตในตาแดงจัดนะคะนะถ้าเสมหะกำเดาลมเจ็บข้ออย่างที่บอกมันกระทำโทษที่เสมหะทำให้ของเหลวทั้งกำเดาไฟที่มันเป็นเปลวแห่งความร้อนลมที่เป็นลมที่มันพัดทำให้เกิดการติดเกิดการติดขัดของลมบริเวณข้อกระดูกเนาะก็เลยทำให้เกิดอาการเจ็บข้อทั่วทั้งลำตัวส่วนกำเดาโลหิตลมอ่ากำเดาร้อนกับร้อนวิ่งเวียนปวดหัวมากที่สุดหนักหัวนะเชื่อมซึมง่วงนอนเหม็นเบื่ออาหาร ตรีโทษโลหิตเสมหะกำเดาเป็นไงคะอ่าเร่าร้อนเลือดร้อนอ่ะเร่าร้อนกระหายน้ำกลางคืนหลับไม่สนิทอ่าจิตจาระสัมปสัยเหงื่อตกหน้าเหลืองอาเจียนเหลืองมีโลหิตในตาแดงจัดอันหนึ่งทั้งสี่ประการนี้นะถ้ารวมกัน ให้โทษถ้ากำเดาลมเสมหะโลหิตอะทั้งสี่อย่างรวมกันเลยนะ ให้มีอาการตัวแข็ง ตัวแข็งนะคะไม่ใช่ตัวอ่อนนะตัวแข็งหายใจขัดเหมือนท่อนไม้เลยหายใจก็ไม่ออกตัวก็แข็งละมีการชักคางแข็งลิ้นแข็งท่านเรียกโทษนี้ว่ามรณชวนหรือตรีโทษตรีโทษนะคะคือแหมใกล้จะเสียชีวิตละลักษณะอาการแบบนี้นะหายใจขัดตัวแข็งชักคางแข็งลิ้นแข็งท่านเรียกว่ามรณชวนหรือตรีโทษนะคะจบแล้วในเรื่องของไข้ไข้เอกโทษนะ กำเดาเสมหะโลหิตนะไข้ทุวันโทษกำเดาลมเสมหะโลหิตนะคะแล้วก็ไข้ตรีโทษนะอย่าลืมวางตำแหน่งจำชื่อให้ได้ก่อนว่าไข้เอกโทษมีอะไรบ้างกำเดาเสมหะโลหิตไข้ทุวันโทษมีชื่ออะไรบ้างนะวาดชาร์ตขึ้นมาแบบนี้ลมกำเดาลมเสมหะกำเดาเสมหะกำเดาโลหิตแล้วก็ดูอาการแต่ละตัวที่เขากระทำโทษเนาะอย่างตรีโทษเนี่ยก็มีอยู่สามเนาะนะก็มี เสมหะกำเดาลมนะกำเดาโลหิตลมแล้วก็โลหิตเสมหะกำเดาอันนี้อันนี้จริงๆจำไม่ได้จำไม่ยากเนาะอย่างเงี้ยอย่างตีความหมายตรีโทษเสมหะกำเดาลมเนี่ยจะเข้าใจว่าเออเจ็บตามข้อทั่วทั้งลำตัวความร้อนกระทำโทษที่เสมหะของเหลวร่างกายตามข้อตามกระดูกมันแห้งมันงวดเข้าเกิดลมติดขัดก็เจ็บเนาะกำเดาโลหิตลมปวดเมื่อยเนื้อตัวปวดหัวมากที่สุดอันนี้จะร้อนวิงเวียนหัวเชื่อมซึมร้อนจนเชื่อมซึมเลยง่วงนอนกินอาหารไม่ได้แต่ถ้าตรีโทษโลหิตเสมหะกำเดา กระทำโทษที่โลหิตกำเดากระทำที่โลหิตเสมหะก็เร่าร้อนกระหายน้ำหน้าเหลืองอาเจียนเหลืองนะคะโทษสี่ประการรวมกันให้โทษสี่อย่างตัวแข็งหายใจขัดชักข้างแข็งลิ้นแข็งท่านเรียกว่ามรณชวนหรือตรีโทษนะคะ โอเค เอาเท่านี้ก่อนเนาะสามตัวนี้ ไปเขียนชาร์ตเขียนมาวาดวาดนิดเดียวแป๊บเดียวค่ะก็จะจำได้ละจำไม่ยากเลยนะคะ